สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงนำคณะทูตานุทูตพร้อมคู่สมรส เยี่ยมชมโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดสมุทรสงคราม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้า นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการจัดสร้างโรงงานสกัดน้ำมันพืช และผลิตไบโอดีเซลครบวงจร มูลนิธิชัยพัฒนา ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ทรงนำคณะทูตานุทูตพร้อมคู่สมรสจาก สามสิบ ประเทศ อาทิ สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐโปรตุเกส ราชอาณาจักรภูฏาน และสหรัฐเม็กซิโกเยี่ยมชมโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อเผยแพร่แนวคิดและทฤษฎีในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ได้พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา อันก่อเกิดเป็นโครงการพระราชดำริที่มุ่งเน้นความประหยัดเรียบง่ายแต่ได้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้ราษฎรเรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้จนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในที่สุด ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพร้อมกับทรงบรรยายแลกเปลี่ยนความรู้กับคณะทูตานุทูตประเทศต่างๆ และทอดพระเนตรนิทรรศการและผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการหีบน้ำมันปาล์มและการผลิตไบโอดีเซล อาทิ สบู่ก้อน สบู่เหลว น้ำยาล้างจาน จากน้ำมันปาล์มดิบและกลีเซอรีน อาหารปลาและปุ๋ยหมักจากกากปาล์ม รวมถึงการหีบน้ำมันหอมระเหย โดยใช้เครื่องหีบขนาดเล็กและการดำเนินงานด้วยการเกษตรผสมผสานในแปลงปาล์มเพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้แก่การเลี้ยงปลาสวาย หมูป่า แพะ และการปลูกพืชสมุนไพรแซมในแปลงปาล์มน้ำมัน ประกอบด้วย ตะไคร้ มะกรูด กะเพรา โปร่งฟ้า เป็นต้น สำหรับโครงการจัดสร้างโรงงานสกัดน้ำมันพืชและผลิตไบโอดีเซลครบวงจรแห่งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดทำขึ้น เพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงตระหนักถึงเรื่องปัญหาพลังงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยเฉพาะการนำปาล์มน้ำมันมาแปรรูปเป็นน้ำมันไบโอดีเซลเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนในอนาคตตลอดจนเพื่อศึกษาวิจัยและพัฒนาให้เป็นต้นแบบชุมชนนำไปปรับใช้ให้เกิดการพึ่งพาตนเองในเรื่องของพลังงานทดแทน ปัจจุบันสามารถผลิตไบโอดีเซลจากวัตถุดิบสองชนิด คือน้ำมันพืชใช้แล้วและน้ำมันปาล์มดิบที่สกัดจากผลปาล์มทลาย ซึ่งปลูกในพื้นที่โครงการ สองร้อยห้าสิบ ไร่ มีกำลังการผลิตไบโอดีเซลอยู่ที่ สี่ร้อย ลิตรต่อวัน ผลผลิตที่ได้นำมาใช้ภายในโครงการและโครงการอื่นๆของมูลนิธิชัยพัฒนา เวลา สิบสามนาฬิกาสามนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในการนี้ทรงฟังบรรยายสรุปภาพรวมโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ สนองแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเป็นศูนย์บริการวิชาการด้านการเกษตร ในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต รวมถึงการขยายผลตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ประชาชน ด้วยการดำเนินงานที่เรียบง่ายและประหยัด ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะในเรื่องการพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรม ให้สามารถทำการเกษตรได้ ทั้งการปลูกข้าว พืชผัก พืชไร่ ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ และสมุนไพร ในรูปแบบผสมผสานส่งผลให้พื้นที่ที่แห้งแล้งกลับคืนสู่สภาพแวดล้อมที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ความเจริญเดินตามรอยไถ ซึ่งมีการสาธิตกิจกรรมต่างๆ อาทิ การวิทน้ำด้วยชงโลง การวิทน้ำด้วยรหัสชกมวย การสีข้าวด้วยเครื่องสีมือ การตำข้าวด้วยครกกระเดื่อง การตำข้าวด้วยตะลุมพุก การฝัดข้าวด้วยกระด้ง การตำข้าวด้วยสากยาว และการหุงข้าวด้วยหม้อดิน โอกาสนี้คณะทูตานุทูตและคู่สมรสได้ร่วมกิจกรรมการทำนาแบบโยนกล้า และร่วมปลูกต้นไม้ อาทิต้นสาเก ต้นสารพีทะเล ตะเคียนทอง และจำปี ที่ศาลาร่มโพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดา จากโครงการศูนย์เพาะพันธุ์ปลานิลจิตรลดา บ้านเกาะกา จังหวัดนครนายก ปัจจุบันโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมด้านการเกษตร เช่น การปลูกพืชโดยมีไม้ผลเป็นหลัก การเกษตรแบบผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ กิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และพันธุกรรมพืช กิจกรรมที่พักเพื่อการศึกษาดูงาน กิจกรรมถ่ายทอดความรู้ การฝึกอบรม การสัมมนา กิจกรรมเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการแปรรูป และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพแผนไทย ผลิตภัณฑ์สมุนไพร และการใช้ประโยชน์จากสมุนไพร เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรในพื้นที่ เช่นการทำลูกประคบสมุนไพร ยาหม่องสมุนไพร เครื่องดื่มจากสมุนไพร น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร และสเปรย์ไล่ยุงเป็นต้น เวลา สิบห้านาฬิกาสิบหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระราชนิเวศมฤคทายวัน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงนำคณะทูตานุทูตและคู่สมรสเยี่ยมชมพระราชนิเวศมฤคทายวัน ซึ่งเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมในฤดูร้อน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยทรงร่างแบบด้วยพระองค์เอง จัดเป็นที่ประทับที่มีความเรียบง่าย พระราชนิเวศมฤคทายวันมีลักษณะเป็นพระตำหนักแบบไทยผสมยุโรป สร้างด้วยไม้สักทอง เป็นอาคารไม้ใต้ถุนสูง หลังคาทรงปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องว่าวแบบสี่เหลี่ยม สามารถกันแดดและกันฝนได้ดีกว่าแบบธรรมดา เพดานยกพื้นสูง มีบานเกล็ดระบายความร้อน ประกอบด้วยพระที่นั่งสามองค์ มีทางเชื่อมต่อถึงกันโดยตลอด ได้แก่ พระที่นั่งสโมสรเสวกามาศ เป็นพระที่นั่งองค์แรกตั้งอยู่ทางทิศเหนือ เป็นอาคารโถงสองชั้นเปิดโล่ง ใช้เป็นที่ประชุมในโอกาสต่างๆ และเป็นโรงละคร ซึ่งเคยจัดแสดงละครครั้งสำคัญสองครั้ง คือเรื่องพระร่วงและวิวาพระสมุทร หมู่พระที่นั่งสมุทรพิมานประกอบด้วยอาคารต่างๆ อาทิ บ้านพักของเจ้าพระยารามราคบ หม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญ พระที่นั่งสมุทรพิมานองค์ที่สอง เป็นส่วนที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประกอบด้วย ห้องพระบรรทม ห้องทรงงาน ห้องสงฆ์ ห้องแต่งพระองค์ โดยพระที่นั่งองค์นี้มีทางเชื่อมกับศาลาลงสงฆ์ฝ่ายหน้า และเฉลียงสำหรับรับลมทะเล และหมู่พระที่นั่งพิสารสาครประกอบด้วยอาคารต่างๆ เช่นหอเสวยฝ่ายใน ซึ่งพระที่นั่งพิสารสาครเป็นที่ประทับของพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี ปัจจุบันพระราชนิเวศมฤคทายวันอยู่ภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิพระราชนิเวศมฤคทายวัน ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เปิดให้เข้าชมทุกวันยกเว้นวันพุธ สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง ห้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สี่